คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร ไอช้อปปิ้ง ศูนย์สอง สองสามแปด แปดเก้าเก้าเก้า ไวท์ลัคกี้ คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับผมกับผมบิวณัฐพลกับรายการ IPM Entertain รายการที่จะคอยอัปเดตข่าวสารให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับชมกันสำหรับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center กับในงาน IDOL EXCHANGE นะครับสำหรับหนุ่มสาว IDOL EXCHANGE นะครับจะมีใครมาบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมภายในงานกันเลยครับ ไป
ดีเดย์นิววันนี้ขอเสนอ เอ็ม บี เค Center ตอกย้ำ Idol Center จุดนัดพบวัยรุ่นศูนย์รวมศิลปินไอดอลร่วมกับ IDOL EXCHANGE ขยายโปรเจกต์ต่อยอดความสำเร็จคอนเสิร์ตทุกเดือน พร้อมส่งมอบความสนุกคอนเสิร์ตเดือนกันยา IDOL EXCHANGE เอ เอฟ I Miss You ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center ร่วมกับ IDOL EXCHANGE เดินหน้าโปรเจกต์ IDOL EXCHANGE การรวมตัวกันของเหล่าศิลปินและไอดอลไว้มากที่สุด กับกิจกรรมที่จะแสดงพลังของเหล่าศิลปินไอดอลเมืองไทย หลังเสียงตอบรับถล่มทลายจากคอนเสิร์ต IDOL EXCHANGE ครั้งที่ หนึ่ง ศิลปินไอดอลทั่วฟ้าเมืองไทย Destination ของศิลปินไอดอลทั่วโลก เผยความพร้อมจัดคอนเสิร์ตทุกวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์แรกของเดือน ล่าสุดคอนเสิร์ต IDOL EXCHANGE ประจำเดือนกันยายน ภายใต้คอนเซปต์ เอ เอฟ I Miss You พาเหรดศิลปิน เอ เอฟ Idol แน่น เวทีจัดเต็ม เซอร์ไพรส์เพียบ
ให้เป็นแบบเหมือนแต่ก่อนที่มี เอ เอฟ อะค่ะ เอ เอฟ เป็นพื้นที่ที่ทำให้เด็กเนี่ยไม่หมกมุ่นกับเรื่องที่มันไร้สาระอะค่ะเขาจะมีเวลาเอาเวลาที่เป็นประโยชน์ไปซ้อมร้องซ้อมเต้นเรียนให้มันเกิดประโยชน์ แต่ถ้าเราไม่มีเวทีเหล่านี้เนี่ยเขาเอาเวลาพวกนี้ไปทำอะไรกันคะเล่นโซเชียลที่ไม่ใช่ไม่ดีนะคะโซเชียลแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบไม่ได้มีเป้าหมายไม่มีจุดหมายอย่างน้อยตอนนี้ที่อยู่กับเราสามร้อยกว่าคนนะคะสามร้อยกว่าชีวิตที่ที่มีความหวังมีเป้าหมายแล้วก็มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนแล้ว
ก็ อย่างที่บอกครับพอมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาผมคิดว่ามันถือว่าทำให้การครบรอบ สิบห้า ปีมันสมบูรณ์แบบนะครับเพราะว่าวันนี้คุณกุ้งก็ช่วยสานฝันผมอีกก็คือว่าทำให้คนไม่ได้แค่คิดวันนี้จะได้ถึงเหล่าศิลปิน เอ เอฟ ตัวเป็นๆด้วยในวันที่ห้านะครับก็ ถือว่าอันนี้เป็นเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันทำให้การฉลอง สิบห้า ปีมันสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับแล้วก็อย่างที่คุณกุ้งพูดนะครับเรื่องของการสนับสนุน T-pop หรือ ไอดอลศิลปินไทยนะครับ ในฐานะที่ True เองนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นสื่อนะครับแล้วก็เราก็มี พื้นที่นะครับที่ยังเหลืออีกมากมายที่จะสามารถสนับสนุนนะครับเหล่าศิลปินน้องๆพวกนี้ได้นะครับ
การจัดคอนเสิร์ตล่ะคะในการควบคุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คนที่จะเข้ามาดูมีการตรวจควบคุมยังไงบ้างคะ
การควบคุมจริงๆเราได้ทดลองไปครั้งแรกเมื่อเดือนที่แล้วนะครับประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นที่ทางเขตปทุมวันได้มาตรวจนะครับเราเป็น social distancing ที่เป็นคอนเสิร์ตแรกที่เราจัดกันแบบรักกันแบบห่างๆแต่อยู่ห่วงๆนะครับเป็นคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรกที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เรามีการตรวจนะครับแล้วครั้งนี้ทรูเองก็ส่งหุ่นยนต์มาตรวจอุณหภูมิโดยโดยไม่ได้แค่ว่าการตรวจแค่อุณหภูมิแบบยิงแบบทั่วๆไปเรามีหุ่นยนต์ของ True เองก็จะมาตรวจวัดอุณหภูมิคนที่มาเข้างานและเป็นความที่ภาคภูมิใจ เอ็ม บี เค เองมีความรู้สึกดีใจนะฮะที่ตั้งแต่ได้คุณกุ้งมาคุยครั้งแรกแล้วบอกว่าอยากทำกลุ่มวัยรุ่นที่แทนที่จะเขาอยู่แต่บ้านถูกกักตัวออกไปไหนไม่ได้วันที่เปิดตัวเขาซุ่มซุ่มซ้อมมาอย่างดีแต่ไม่มีที่ปล่อยของ เอ็ม บี เค บอกว่าเป็นที่ปล่อยของของกลุ่มคนที่คิดดีทำดีอยากแสดงออกเรามีพื้นที่ให้ทุกคนนะครับเป็นเรียกว่า เอ็ม บี เค Idol Center ของเราแห่งนี้จะเป็นที่มีทุกเดือนให้กลุ่มวัยรุ่นมารวมตัวกันอย่างมีความสุขครับ
งานนี้รวมพลทั้งแฟนคลับ เอ เอฟ และไอดอลไว้ในงานเดียวกัน จัดขึ้นในช่วงวันหยุดชดเชยวันสงกรานต์ สี่ถึงหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับงานในวันนี้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่เลยนะครับกับในงาน IDOL EXCHANGE นะครับผมแต่ว่างาน IDOL EXCHANGE นี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมยังมีต่อวันที่ สี่ ห้า หกสำหรับในเดือนกันยายนด้วยนะครับผมก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับกับในธีม เอ เอฟ สิบห้า ปี I Miss You นะคะนี้ได้หมดเวลาลงแล้วขอขอบคุณผู้สนับสนุนคอดี้พีถังเช่าผสมโสมสนใจสั่งซื้อโทร iShopping ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า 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 ไว้ลัคกี้คลินิกแค่เจอก็โชคดีสำหรับวันนี้บิวและทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ